สวัสดีท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องสยองสองยาม พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel เรื่องสยองสองยาม ศาลหอแกรนด์ นี่คือหนึ่งในตำนานที่เฮี้ยนที่สุดของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่เล่าต่อกันมาหลายรุ่น ศาลนี้ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย แต่มันตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของมหาวิทยาลัย ตรงหน้าหอพักที่มีชื่อว่าแกรนด์คอนโด และที่มันน่ากลัวเพราะศาลนี้จะปรากฏเฉพาะกับเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามา และไม่เคยรู้เรื่องของมันมาก่อนเท่านั้น เด็กหลายคนเล่าว่าเห็นศาลเก่าๆบ้าง เป็นศาลปูนขาวใหญ่มากบ้าง แต่ที่เหมือนกันคือพอหันกลับไปมองอีกทีศาลนั้นก็หายไป มีคนเคยพยายามถ่ายรูปแต่ไม่มีภาพ กลับมาดูอีกทีไม่มีศาล แปลกใช่ไหม เพราะศาลนี้เหมือนจะเลือกได้ว่าจะให้ใครเห็น และสิ่งที่หลอนกว่านั้นคือ บางคนเห็นแล้วกลับไปฝันว่าไปยืนไหว้ศาลคนเดียวกลางดึก บางคนฝันว่ามีคนมาเรียกชื่อ บางคนก็ฝันว่าตกตึก บริเวณพื้นที่นั้นมีคนเคยกระโดดตึกฆ่าตัวตาย มีคนเคยถูกยิง และมีคนเคยเสียชีวิตแบบไม่มีคำอธิบาย บางคนเคยเห็นเงาผู้หญิงคลุมฮิญาบนั่งข้างถนนตอนตี 3บางคนเห็นผู้ชายตาแดงยืนอยู่ข้างศาล ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แต่หลายคนบอกว่าพวกเขาไม่เคยไปไหนเลย และจำไว้ว่าถ้าคุณฟังเรื่องนี้จบแล้ว คุณจะไม่มีวันเห็นศาลหอแกรนด์อีกเลย เพราะศาลนี้มีไว้ให้คนที่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่เท่านั้นที่จะได้เห็น คืนนี้ลองเดินผ่านหน้าหอแกรนด์ดูสิ แต่อย่าหันกลับไปมองนะ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการเรื่องสยองสองยามได้ทาง YouTube Channel เรื่องสยองสองยาม ออกอากาศทางช่อง YouTube Channel เวลา 2 ยาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเราจะได้สยองไปด้วยกัน